โรงเรียนบ้านบาลูกายาอิง ตั้งอยู่หมู่ที่ 2 ตำบลร่มไทร อำเภอสุคิริน จังหวัดนราธิวาส สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานราธิวาสเขต 2 สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ ปัจจุบันโรงเรียนบ้านบาลูกายาอิง มีพื้นที่ทั้งสิ้น 5 ไร่ 2 งาน 92 ตารางวา โรงเรียนบ้านบาลูกายาอิง เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา และเป็นโรงเรียนคุณภาพประจำตำบล เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 39 ท่าน มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้นจำนวน 546 คน บริหารงานโดยนายธรรมนุอาแวกะจิ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านบาลูกายาอิง และนายนิพันธ์ยอดดี รองผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านบาลูกายาอิง โรงเรียนบ้านบาลูกายาอิง ได้ดำเนินการสร้างความเข้มแข็งตามระบบประกันคุณภาพภายในอย่างต่อเนื่อง จนถึงปัจจุบัน โดยได้ดำเนินการตามกฎกระทรวงการประกันคุณภาพการศึกษา พุทธศักราช 2561 และพัฒนาการเด็กทั้ง 4 ด้านได้อย่างสมดุล มีการกำหนดหน่วยการเรียนรู้ทั้งปี ครูจัดประสบการณ์การเรียนรู้ตามแผนการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ เพื่อพัฒนาคุณภาพของเด็ก ให้ผ่านกิจกรรมทั้ง 6 กิจกรรม อีกทั้งครูได้นำสื่อด้านธรรมชาติ เทคโนโลยี ได้นำเด็กไปศึกษาตามแหล่งเรียนรู้ทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา ซึ่งครูได้นำภูมิปัญญาท้องถิ่นมาบูรณาการในการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ ให้เด็กสามารถปฏิบัติได้จริง ครูได้ร่วมมือกับผู้ปกครองในการประเมินผลตามสภาพจริง ด้วยวิธีการที่หลากหลาย ได้มีการกำหนดเป้าหมาย วิสัยทัศน์ และพันธกิจของสถานศึกษา และมีการจัดทำหลักสูตรสถานศึกษาที่สอดคล้องกับวิถีชีวิตของครอบครัว ชุมชน และท้องถิ่น ซึ่งโรงเรียนได้ดำเนินการจัดกิจกรรมต่างๆ ตามแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา แผนปฏิบัติประจำปี โดยการมีส่วนร่วมของผู้ที่เกี่ยวข้อง ในการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา แผนปฏิบัติการประจำปี มีการจัดกิจกรรมส่งเสริมให้เกิดการมีส่วนร่วมชัดเจนมากขึ้น โรงเรียนบ้านบาลูกายาอิง ส่งผลให้เด็กมีพัฒนาการทั้ง 4 ด้าน คือ ด้านร่างกาย ด้านอารมณ์ จิตใจ ด้านสังคม และด้านสติปัญญา เหมาะตามวัย โดยครูมีกระบวนการจัดการเรียนการสอนที่เน้นเด็กเป็นสำคัญ สามารถกำหนดเป้าหมายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนได้อย่างครอบคลุม และส่งเสริมพัฒนาการโดยยึดเด็กเป็นสำคัญ ผ่านการเล่น ลงมือปฏิบัติ ตอบสนองต่อการเรียนรู้ของเด็ก โดยใช้กิจกรรมหลัก 6 กิจกรรม และสอดแทรกนวัตกรรมทางการศึกษาปฐมวัย อีกทั้งได้มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกันของครู เพื่อนำมาใช้เป็นแนวทางในการพัฒนาครั้งต่อไป สามารถดำเนินงานพัฒนาวิชาการที่เน้นคุณภาพผู้เรียนรอบด้าน ตามหลักสูตรสถานศึกษาในทุกกลุ่มเป้าหมาย จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษา โดยได้ดำเนินการวางแผนพัฒนายกระดับคุณภาพครู ให้มีความเชี่ยวชาญด้านวิชาชีพ และจัดทำโครงการอบรมพัฒนาครูด้านการผลิตสื่อมัลติมีเดีย เพื่อสนับสนุนการบริหารจัดการและการเรียนรู้ รวมทั้งจัดสภาพแวดล้อมทางกายภาพ และสังคมที่เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ ทั้งนี้ให้ครูได้นำไปใช้ในด้านการจัดการเรียนการสอน รวมถึงโรงเรียนได้ให้ความตระหนักด้านพัฒนาตนเอง โดยการจัดกิจกรรมศึกษาดูงานนอกสถานที่ และได้จัดกิจกรรม PLC เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้เทคนิคการจัดประสบการณ์และการจัดกิจกรรม พร้อมทั้งจัดทำโครงการต่างๆ วิธีการดำเนินงาน ผลการดำเนินการจัดโครงการ เพื่อให้โครงการต่างๆ บรรลุเป้าหมายตามที่ได้วางแผนไว้ โรงเรียนได้จัดการเรียนการสอนตามมาตรฐานและตัวชี้วัดของหลักสูตรสถานศึกษา สร้างโอกาสให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมในการเรียนรู้ผ่านกระบวนการคิดและปฏิบัติจริง มีการบริหารจัดการชั้นเรียนเชิงบวก สร้างปฏิสัมพันธ์ที่ดี ครูรู้จักผู้เรียนเป็นรายบุคคล มีการส่งเสริมสนับสนุนให้ครูมีความสามารถในการวางแผนนำสื่อเทคโนโลยีสารสนเทศ มาใช้ให้เหมาะกับแผนการเรียนรู้ให้กับผู้เรียนที่ต้องการในยุคโลกาภิวัตน์ ส่งเสริมให้ผู้เรียนรู้จักเรียนรู้ด้วยตนเอง สร้างความรู้ได้เอง แสวงหาความรู้โดยใช้วิธีการเรียนรู้และวิธีคิดของตน มีปฏิสัมพันธ์กับผู้สอนและผู้เรียนด้วยกัน เรียนรู้ตามสภาพจริง ได้รับประสบการณ์ คิดวิเคราะห์ วิจารณ์ แก้ปัญหา และตัดสินใจได้อย่างเหมาะสม มีการดำเนินการตรวจสอบและประเมินผู้เรียนอย่างเป็นระบบ และนำผลมาพัฒนาผู้เรียน รวมทั้งร่วมกันแลกเปลี่ยนเรียนรู้ และนำผลที่ได้มาให้ข้อมูลป้อนกลับ เพื่อพัฒนาและปรับปรุงทำให้ผู้เรียนได้มีการพัฒนาทั้งด้านสติปัญญา กาย อารมณ์ และสังคม เป็นบุคคลที่คิดเป็น มีวินัยในตนเอง และมีความสามารถที่จะเรียนรู้อย่างต่อเนื่องตลอดชีวิต อีกทั้งสามารถปรับตัวเข้าสังคมและสิ่งแวดล้อมได้อย่างมีความสุข โรงเรียนบ้านบาลูกายาอิง มีการนำนวัตกรรมหรือการปฏิบัติที่เป็นเลิศ แสดงให้เห็นถึงการเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน ที่สะท้อนผลการดำเนินงานตามมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษาที่ปรากฏชัดเจน ดังนี้ จัดกิจกรรมบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย 2. จัดกิจกรรมโรงเรียนพัฒนาตนเองโดยใช้ฐานวิจัย การจัดกิจกรรมการพัฒนาทักษะพื้นฐานทางวิทยาศาสตร์ของเด็กปฐมวัย ที่ได้รับการจัดกิจกรรมเกมการศึกษาสองด้าน ทักษะการจำแนกประเภทและด้านการสังเกต 2. การจัดกิจกรรมศิลปะการพิมพ์ภาพจากวัสดุธรรมชาติ เพื่อพัฒนาทักษะพื้นฐานด้านคณิตศาสตร์ของเด็กปฐมวัยแบบ Active Learning เน้นให้นักเรียนเรียนรู้โดยการปฏิบัติจริงใช้สื่ออย่างหลากหลาย โครงงานคุณธรรม จริยธรรม กิจกรรม อย.น้อย ส่งเสริมสุขภาพถ้วนหน้า กิรออาตี หลักธรรมนำสุข กิจกรรมนิเทศชั้นเรียนเชิงรุก กิจกรรมทักษะอาชีพ